สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีน้องหมาน้องแมวแล้วกำลังจะตัดสินใจทำประกันสัตว์เลี้ยงให้กับน้องๆนะคะ แต่กังวลว่า ลูกๆของเราเนี่ยพาไปทำหมันมาแล้ว ยังสามารถทำประกันอยู่ได้หรือเปล่านะคะ วันนี้เรามีคำตอบกันเลยค่ะ หลายๆคนนะคะ ตัดสินใจพาน้องๆไปทำหมันเพราะว่าหนึ่งเนี่ยนอกจากจะช่วยคุมกำเนิดแล้วยังช่วยลดเรื่องโรคภัยต่างๆได้มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคพวกเกี่ยวกับมดลูกอักเสบโรคเนื้องอกต่างๆนะคะ ตัวนี้การทำหมันเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยพอตัดสินใจทำประกันสัตว์เลี้ยงแล้วแอบเห็นเงื่อนไขว่าถ้ามีการผ่าตัดใหญ่มาก่อนเนี่ยอาจจะทำประกันไม่ได้ วันนี้นะคะต้องบอกว่าไม่ต้องกังวลนะคะ การทำหมันเนี่ยถึงแม้ว่าน้องจะทำหมันไปแล้วก็สามารถทำประกันสัตว์เลี้ยงได้ค่ะ เพราะว่านะคะการทำหมันเนี่ยเป็นการดูแลรักษาน้องเบื้องต้นนะคะ ไม่มีผลกับการทำประกันสัตว์เลี้ยงเลยค่ะ ทีนี้ก็สบายใจได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกๆของเราเนี่ยมีการทำหมันมาแล้วก็สามารถทำประกันได้เลยค่ะ ประกันสัตว์เลี้ยงนะคะ ต้องบอกว่าทำง่ายมากๆนะคะ มีเงื่อนไขก็คือว่าน้องๆที่ทำประกันเนี่ยต้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าน้องมีโรคประจำตัวมาก่อนเนี่ยอาจจะทำประกันได้ แต่ว่าจะไม่คุ้มครองโรคนั้นๆนะคะ แล้วก็วันทำประกันนะคะ น้องต้องมีอายุ 3 เดือนขึ้นไป แล้วก็ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ แต่ถ้าเกิดน้องไม่เคยฉีดวัคซีนเลยเนี่ยต้องขออนุญาตให้พาไปหาคุณหมอ เพื่อตรวจสุขภาพเล็กน้อยก่อนนะคะ จากนั้นก็ทำประกันได้เลย การทำประกันก็ง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่เพิ่มเพื่อนเราได้ที่นี่เลยนะคะ Line Official @purpleins นะคะ ส่งรูปถ่ายของน้องนะคะ แล้วก็เป็นรูปสมุดวัคซีน หรือว่าเป็นรูปใบตรวจสุขภาพเนี่ยส่งมาได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำประกันให้ง่ายมากๆเลยค่ะ ใครที่สนใจทำประกันนะคะ สามารถติดต่อพวกเรามาได้ที่นี่เลยค่ะ Line Official @purpleins นะคะ Facebook Purple INS หรือว่าเป็นเว็บไซต์ purpleins.com นะคะ หรือหากมีคำถามก่อนการทำประกันเนี่ยก็สามารถโทรมาได้นะคะ ที่เบอร์นี้เลยค่ะ 061-725-9222 ค่ะ